สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมต้นบอนสีโคศุภราชของเราค่ะ เราเพิ่งได้ต้นนี้มาไม่นานค่ะ ตอนที่เราได้มาต้นเขาก็งามแล้วก็สดใสดีค่ะ อยู่กับเราสักระยะหนึ่งเขามีการแตกหน่อมาใหม่ค่ะ ส่วนใบเก่าเขาออกจะเหลืองๆค่ะ และมีขอบใบที่ไหม้ด้วยค่ะ จะเหลืองทั้งสามใบเลยค่ะ เฉพาะอากาศร้อนก็ไม่น่าจะใช่ค่ะ เพราะว่าเราไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ ส่วนโรคและแมลงก็ไม่มีค่ะ การให้น้ำให้ปุ๋ยเราจะให้เป็นประจำเลยค่ะ เราจึงคิดว่าวันนี้เราจะรื้อกระถางเขาดูค่ะว่ารากของเขานั้นเน่าหรือเปล่าค่ะ ก่อนที่เราจะรื้อกระถางเราจะต้องเตรียมดินเอาไว้สำหรับใส่ให้เขาใหม่ค่ะ วันนี้เราจะผสมดินที่มีธาตุอาหารเยอะๆเลยค่ะ เราจะมีใบมะขามดินร่วน ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอก แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ วันนี้เราจะใส่ปุ๋ยคอกจำนวนที่เยอะหน่อยค่ะ เพื่อให้เขามีอาหารได้กินเยอะๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมปุ๋ยคอกกันละค่ะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ เอ็ม ร้อย ไปด้วยค่ะ เพื่อกระตุ้นให้รากเขานั้นแข็งแรงค่ะ เราจะผสมกับน้ำค่ะ วันนี้เราจะใส่สองฝาค่ะ เราจะใส่ลงไปในดินที่เราจะผสมปลูกเขาใหม่ค่ะ เมื่อเราผสมดินเสร็จแล้วเราจะมารื้อกระถางเขาดูค่ะ รากของเขาเยอะเลยค่ะ เราก็รู้เลยว่า เขามีปัญหาที่ รากค่ะ เพราะว่ารากเขาเยอะเกินไปค่ะ รากเขานั้นไปหาอาหารกินเองไม่ได้ค่ะ รากมีจำนวนที่เยอะ เราอาจจะให้อาหารไม่พอค่ะ เดี๋ยวเราจะ รื้อให้หมดเลยค่ะ เราจะรื้อดินเก่าออกให้หมดค่ะ เราจะดูที่หัวของเขาค่ะ เผื่อว่าหัวของเขาจะเน่าค่ะ แต่หัวของเขาก็ไม่เน่าค่ะ หัวของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างดูหัวอีกทีนึงค่ะ หัวใหญ่และมีรากที่เยอะมากเลยค่ะ แต่เราจะยังไม่ผ่าเขาค่ะ เราจะเลี้ยงแบบให้เขาออกหน่อเยอะๆค่ะ เราจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่าเดิมค่ะ แต่เราจะไม่เปลี่ยนกระถางที่ใหญ่มากค่ะ เพราะว่า บอนสีนั้นเขาชอบให้เปลี่ยนกระถางบ่อยๆค่ะ เขาจะได้มีอาหารได้กินเรื่อยๆค่ะ ถ้าเขาอยู่ในกระถางเดียวนานๆ อาหาร เมื่ออาหารหมดไปเขาไม่มีอาหารได้กิน ต้นของเขาก็จะโทรมแล้วก็เหลืองแบบ ตอนแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆฟื้นตัวค่ะ และจะกลับมางามและใบสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ